สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปชม วัวครับเป็นวัวไทยกลางนะครับตัวนี้ครับดูครับ วัวไทยกลางครับเนื้อหนังได้ครับ ตัวนี้ติดโบ๊ทนะครับเป็นวัวไทยกลางติดโบ๊ทดูท้าย นี่ครับ ใครที่กำลังหา วัว ไทยพื้นบ้านนี่ครับ เป็นวัวไทยกลางนะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยมีลูกนะครับแต่ว่า ผสมกับ วาย แซด หนึ่งสองสอง ครับของ ที เจ เก้า ฟาร์มครับ นี่ ผสมเมื่อวันที่เจ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ยังไม่ผ่านรอบ ใช่ไหม
นี่ด้วยนี่ด้วย หนึ่งสองสอง หนึ่งหนึ่งเตียน
นี่ นี่นะ ยังไม่ผ่านรอบ ตัววันที่เจ็ด วาย แซด หนึ่งสองสอง ผสมไว้วันที่เจ็ดสิงหา น่าจะยี่สิบวันครับยังไม่ผ่านรอบนั้นหลายเดือนเลยครับ นี่เป็นวัวไทยไทยกลางครับติดโบ๊ท ท้ายสูง น่าจะร้อยสามสิบกว่าแล้วครับเนี่ย ลิงสวย แข้งขาดีครับนี่ หน้าสวยครับเนื้อหนัง ได้ครับ จิบหูดำ นี่ ท้ายกว้างครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่ สี่สิบห้าหรือว่า สี่หมื่นห้าพัน นะครับ วัวอยู่ที่ บ้านเขาดินใต้ครับ ตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับครบเครื่องเครื่องดำกำครับนี่ดูท้ายกว้างสวย กินหญ้าเก่งครับ มา ท่านใดที่สนใจก็คอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คลิปครับหรือโทรมาได้ที่ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ดนะครับ สนใจก็ อยู่ใกล้ๆก็มาดูตัวจริงได้ครับนี่ ตัวนี้ต่อรองได้ไหมนี่ ต่อรองได้นิดหน่อย ต่อรองได้นิดหน่อยครับ ดูครับลึงสวยครับดูแข้งขา กีบเท้าสวยตัวนี้สวยครับ นี่ ดูครับการกินหญ้าครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจครับช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับดูให้ละเอียดเลยครับ วัวสวยๆครับ วัวกลางๆนี่เลยครับวัวไทยกลางครับ นี่ครับ ดูแผ่นหลังตรงครับ ตัวนี้ว่าสวยมากครับตัวนี้ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ